พระปฏาจาราเถรี ทุกข์อยู่ในโลกกวงบ่ปานห่วงสายโลหิต ผูกพันติดชีวิตไว้จนมือตายบ่ค่ายบวง สลายสวงพ่อปวงบาขั้นบุตตาจากไปก่อน สูญเสียดวงพระไทยทรนอนบ่เป็นเย็นบ่ใดสิตายพร้อมเจ้าพำกัน อุทาหรณ์ยกบอนบันนิทานเรื่องธรรมบท พระกูณาตถาคตโปรดซอยนางผู้ค้นบา ซื้อปตาจาราน้อยสอยว้อยคำผู้กำไล เป็นดอกฟ้าเนาเวียงใหญ่มาหมายตายาจกแหล่งท่องแดงเกตะกัวปน ดอกฟ้าสิ่งตาใสยาจก บัดนี้ก้าวถึงลูกสาวตนคนเดียวแห่งพ่อเศรษฐี โชมสตรีหูบโสภาซื้อปตาจารานันอนงวันผิวพนากัลยาลางขิ้งคอง สาวัตถีนครท้องอยู่หอห้องปราสาทกันสั้นเจดพุ่นพ่อแม่แพงถนอมนางน้อยดองแดงเลี้ยงไส้หนุ่มมาหมายตา ย่านคบหากับคนถูกให้ลูกลบผู้ไส้ลี หวังเศรษฐีเป็นเคยคำลูกสาวงามบ่น้ำพอ เห็นคนใส่หูปลอก็คบหามาเป็นสู่นอนสู้ซ่อนก่อนวีว่าพ่อกับแม่ยกน้อยลาอำค่าคองแม่ท่องไข ให้แก่ไส้ผู้รวยมูลศาสตร์สกุลเสมอเสื้อนางโพดเหลือใจอันไก่แต่งงานส่วนสู่เก่า มาหลักนี้ไปสองเฮาขั้นว่าเจ้าหักข่อยอย่าคอยมือหอดแต่งงาน พ่อกับแม่เพิ่นได้มันสัญญายกเทียมอกเขา ความหักเฮาบ่มีหวังต้องมุนพังถึงวันนั้น คืดหอดกันบ่เห็นหน้าเจ็บอุล่ามีหยังทอคันหักจริงผ้าหนีพอไปห่วมหอข้างหน้าสัญญาน้องได้บ่ชาย ตกลงกันนัดมือใหญ่คนใส่หนุ่มเจ้านายสาว ลักหนีเข้าป่าไผ่ไปอยู่ไกลจากเมืองบาน สร้างเฮือนซ่านในดงดาวลูกสาวเมืองไปส้นป่า ต้องเก็บผักหักฟื้นม้าหุงข้าวป่าอาหารน้ำยามนี่หักแม่นกำวกเมื่อบานออกลูกกลางทาง ทุกเท่าใดย้อมกายซ้ำละกำอยู่กะทนอด บ่หูทางอนาคตโทษบ่ฟังบิดาเว้า มาถึงข้าวสาวตั้งทองประคองคั้นจนม่านแก่ สิกลับคืนไปเฮือนแม่ผู้ดูแลซอยคำทำเนียมเข้าแต่เก่ามา วอนสามียางออกนาผ้าเมื่อตาวเข้าเมืองหลัง ถึงเพิ่นสั่งขั้นเห็นหลานก็คงบานกระใจบาง ออกลูกกลางทางป่าไม้ย่านเป็นไพ่แก่ลูกอ่อน อันตรายแม่เคยสอนอ่อนทอใดผัวบอกกาย่านถือขาใส่ท่าน ว่าแล้วลงจากบ้านเมียบวันสิข้องผัว บ่มีกลัวสิเดินทางจึงสั่งคนอยู่ทางไกล ฉันสิไปออกลูกบ้านขั้นผัวมาซอยบอกแน่ ยางคนเดียวทองพ่วมแก่บ่แย่แสผัวใจน้อยสิคอยท่าทาบ่ไหว ผัวกลับมาหูข่าวใดคนไก่บอกออกน้ำหา ยางติดตามภรรยาจนว่าท่านกลางทางพ่อ อ่อนว่อนขอให้กลับบ้านเมียบ่หันดันนาต่อ จำใจยางตามเมียขอบ่ท่านโดนเมียปวดท้องฟังเสียงห้องเอิ่นพอสู ล้มกำมะชวาดอยู่หาหมองอยู่บ่ท่านไก่ ผ้าหลบในไตห่มหนาบิดไปมาเจ็บปวดหาย ดินทุรายทุร่นห้องคอดกับมองออกบ่ง่าย กลัวลูกออกก็ปางตายบ่มีไผซอยเจ้าถึงข้าวแค้นถูกทวี ลูกปลอดภัยแล้วจังสี่บ่มีเหตุเดินทางใส กิจต้องไปเฮือนม่านดาก็ว่าเศร้ากับเข้าบ้าน ปรึกษากันสวนกับห้องประคองแขนผัวเมียยาง อุ้มลูกคอยไปนำทางอยู่สางซ่านบานดังเข้าทั้งสองเจ้าบัดต่อมา